เท่ากำมือเลย แมงกะพรุนหัวกระสุนของพิมรี่พายนะคะ มาส่งแล้วไปดูกันว่าเป็นยังไงนะหูยกลิ่นเค็มมาก แพ็คมาดีมากนะ ทะเลเลยแหละ <laughs> กลิ่นเค็มมาก big size แบบนี้นะครับ ใหญ่มากทุกคน ห้ามแช่แข็งเก็บรักษาแบบแช่เย็นเท่านั้นเขาบอกเฮ้ยแต่ตัวใหญ่นะ เดี๋ยวเราไปแกะแล้วก็ไปแช่น้ำกันดีกว่า แชร์มาเลย big size ใหญ่พิเศษนะทุกคน โอ้ ใหญ่จริงเท่าแบบกำมือเลยเนี่ย ได้มา2ตัวนะคะ แช่น้ำหูมันแข็งมากกลิ่นแรงมาก คือล่าสุดอะเคยกินก็ที่ไปกินที่ ร้านคุณลุงคนนั้นใช่ไหมที่แฟชั่นอะคือนั้นก็คือแบบ พร้อมกิน โอ้แต่หัวใหญ่ขนาดนี้ก็คือแบบ นี่เราไปซื้อเขากินนะดีละ ล้างก่อน กลิ่นเค็มจริง <gasps> ฉันฉีกน้องขาดไปแล้วแกไว้แช่น้องไว้1คืนนะคะ